เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับช่อง Roadmairang นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า CB 150R นะครับผมว่า มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะฮะหลังจากที่ผมใช้ไปแล้วประมาณ 24,000 25,000 กิโลเมตรนะครับประมาณเกือบปีแล้วแหละว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างนะฮะ ข้อดีข้อแรกนะครับผมเรื่องของ นี่ เดี๋ยวผมพาไปดู เรื่องของตัวนี้เลยนะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับนี่ผมเปิดให้ดูกัน นี่นะครับ 45.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มันเป็นอัตราการกินน้ำมันที่ค่อนข้าง ประหยัดนะครับประหยัดในรถ 150 ซีซีนะครับถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับผม ก็คิดซะว่าลิตรนึงเนี่ยวิ่งได้50 กิโลนะครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือ อะไรวะ <laughs> เรื่องที่2คือเรื่องของ balance รถนะครับ balance รถนี่ ดีเยี่ยมมากๆนะครับผมเพราะว่า นี่ท่อเป็นจุดที่ค่อนข้างหนักนะฮะ มาอยู่ตรงใต้ท้องรถนะครับผม ก็ทำให้จุดศูนย์ถ่วงนะครับผมมันอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับผมทำให้มันขับดีและขับสนุกมากๆนะครับผม ข้อดีข้อที่3นะครับเรื่องของแรงบิดต้นนะครับ แรงบิดต้นเนี่ยจัดจ้านมากๆนะครับถึงจะแลดูน้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 14.1 นะครับ ค่ายอื่นก็ 14.7 โดดไป 15 ก็มีอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ ถือว่าจัดจ้านไหมก็จัดจ้านนะครับด้วยความที่ว่า แรงบิดเนี่ยมันให้มา 14.1 แล้วมันน้อยอยู่แต่ว่ามัน ทดแทนมาด้วยน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเบานะครับเรียกได้ว่าน่าจะเบาที่สุดในคลาส150นะฮะที่เป็น sport naked อะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามัน ก็ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนมาเรามาดูข้อเสียข้อแรกที่ คุณซื้อไปจะต้องพบเจอเป็นอย่างแน่นอนนะครับ นี่เลยครับ โซ่สเตอร์นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วครับเนี่ยฟันแหลมเนี่ยจะได้เปลี่ยนอีกแล้วนะใช้มา10,000 กว่าโลละ <laughs> โซ่สเตอร์เดิมนะครับโซ่สเตอร์เดิมค่อนข้าง หย่อนไวแล้วก็เสียงดังนะครับผม แต่ถ้าดูแลดีๆหน่อยก็โอเคนะฮะแต่ผมแนะนำนะฮะเปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับ Shopee ก็มี500ไอชุดนะที่ผมใส่ก็500เหมือนกันได้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็โซ่นะครับ โอเคครับผมข้อเสียข้อที่2นะครับหลายคนที่ชอบความเร็วอาจจะไม่ชื่นชอบคันนี้เท่าไหร่นะฮะ นั่นก็คือเรื่องของ top speed นะครับผม top speed นี่ค่อนข้างน้อยนะฮะ ทำได้ประมาณ130เอาเข้าจริงก็ถ้าวิ่งจนรอบตัดก็140อยู่นะฮะ แต่ว่ามันน่าจะได้130ไมล์ GPS นะฮะถ้าเทียบกับ GPS นั่นแหละ ค่อนข้างน้อยนะฮะไม่ค่อนข้างน่าจะน้อยน้อยมากๆเลยแหละสำหรับรถ150นะฮะ ใครไม่ชอบความเร็วนี่ก็ ตอบโจทย์นะฮะชอบแรงบิดอะไรโอ้โหฝุ่น <laughs> ฝนตกเล่นงานกูซะละ <laughs> ข้อเสียข้อที่3นะฮะ นี่น่าจะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ เดือนไม่ เขาบอกว่าตัวเก่าเรียกว่าตัวเก่าดีเพราะว่า ไอตัวที่มันเป็นโฉมแรกอะโฉมสติกเกอร์สีแรกอะไอโฉมสีฟ้าสีอะไรเนี่ย เขาบอกว่ามีทั้งโซ่ราวลิ้นดัง แล้วก็มีทั้ง น้ำเข้าเรือนไหม้นะฮะตอนล้างรถน้ำเข้าเรือนไหม้แล้วก็ช็อตแล้วก็พังเลยอะไรประมาณนั้นแหละ ก็คันของผมไม่เจอนะฮะรู้สึกว่าน่าจะเจอโซ่ราวลิ้นนิดนึงนะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยินแล้วนะเอาเข้าจริง นี่ไอตรงเนี้ย ไหนวะ นี่ไอตัวนั้นไอโซ่ราวลิ้นอะนี่ตัวนี้ มันเสียนะฮะมันสึก มัน อะไรของมันเนี่ยแหละมันสึกน่าจะสึกแหละ ก็สรุปมา3ข้อคร่าวๆ3ข้อใหญ่ๆนะฮะที่คนซื้อคนขับ CB150R จะต้องเจอนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผม ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะส่วนเรื่องภาพเรื่องแสงอะไรวันนี้ขออภัยจริงๆนะฮะเพิ่งว่างนะครับผม ก็วันนี้ มีแค่นี้แหละครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ